ไม่นะ
หนีเร็ว
คุณพ่อคะคุณพ่อลุกขึ้นเร็วเข้าค่ะ
โอ้ย
หนีเร็วหนีเร็วอยู่ไม่ได้แล้ว กันแล้วอ่ะ
แย่แล้ว
ตายแล้ว
ไปเร็ว
โถ่ บ้าจริง
พี่ทาราม พี่ทาราม
คุณอาคะ
พี่ทาราม
ฝากคุณพ่อด้วยนะคะ
พี่ทาราม
คุณคะ คุณ
พี่ทารามเป็นยังไงบ้างพี่ ปลอดภัยใช่ไหม
อย่าเพิ่งคิดว่าแค่นี้ฉันจะยอมแพ้เพราะมันทิราไม่มีทางยอมแพ้และไม่แพ้เด็ดขาด
ฉันจะจัดการกับพวกเขาทีหลัง แต่ว่าตอนนี้ไปจากที่นี่ก่อนไป
ไปสิเร็ว
ทำไมอยู่ดีๆปริติถึงเข้ามาช่วยผู้บัญชาการ
นี่ฉันเครียดจะตายอยู่แล้วอ่ะยังจะโทรหาฉันหยุดได้อ่ะ ต้องเป็นยายแม่มดนั่นแน่เลย ฮัลโหล
ปริติ
พี่ใช้เบอร์ใครโทรมาเนี่ย
อาจุนโทรมาบอกความจริงกับฉันหมดแล้วว่าเขารู้ความจริงเรื่องของเธอแล้วจะเอายังไงต่อ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไป เธอไม่มีทางชนะ อาจุนจะไม่ยอมรับเธอเป็นภรรยาอีก หมายความว่าหลังจากพิธีนี้จบลงครอบครัวซิงราโททั้งหมดจะตัดความสัมพันธ์กับเธอทันที ตอนนี้ยังไม่สาย เธอยังมีโอกาส ที่จะทำความดีนะปริติรีบแก้ปัญหาก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปนะ มันอาจจะช่วยลบล้างความผิดของเธอได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับเธอแล้ว ฉันก็แค่แนะนำกับเธอเท่านั้น ไม่คิดว่าเธอจะเข้ามารับกระสุนแทนแบบนี้
พี่คะ ฉันยินดี ที่จะสละชีวิต ชดใช้ความผิดของฉัน ฉันพร้อมจะชดใช้บาป ฉันแค่ อยากขอโทษ กับสิ่งที่ฉันได้ทำลงไปทั้งหมด
รู้ไหมแต่จาสวินี ฉันไม่คิดเลยว่าเธอจะแนะนำปรีติแบบนี้
พี่เปรม ผมว่าพาปริติไปส่งโรงพยาบาลดีกว่านะ
ไม่ค่ะพี่ ฉันสมควร ที่จะต้องตาย
พูดบ้าอะไรเงียบเลยนะ เปรม โทรตามหมอที
ทำตามเตจาสวินีเถอะลูก
ครับ โอเค
พวกแกรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง แกพาคุณใบรับออกไปส่วนฉัน เหลืองานสุดท้ายที่ต้องสะสาง แม้จะต้องสละชีวิต ฉันก็จะทำเพื่อให้ครอบครัวซิงราโทตายไปต่อหน้าต่อตาฉัน ไปพวกแกไปได้แล้วไปสิเร็วเข้า
ครับ
กระสุนแค่เฉียดไปเท่านั้นแหละครับไม่ได้รุนแรงอะไรมากไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่กี่วันก็หายแล้ว ผมจ่ายยาให้เรียบร้อยสำหรับทั้งสองคน และให้คนไข้ทั้งสองนี่กินยาให้ตรงเวลานะครับ ขอตัวนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
บายครับ
ท่านครับลูกน้องของมันทิราทำร้ายพวกเราแล้วก็เอาเครื่องแบบพวกเราไปด้วย
โอ้
ว่าไงนะ
อะไรนะนี่ ลุงใบรับกับป้ามันทิราหนีไปเหรอ
ถ้ามันทิรากับใบรับยังอยู่ ครอบครัวของเราจะไม่มีวันปลอดภัยครับ
เราต้องทำทุกอย่างอย่าให้พี่มันทิราหนีไปได้
พวกแกไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอกทาราม เพราะฉันจะไม่มีวันอยู่อย่างสงบจนกว่าฉันจะฆ่าพวกแกให้ตายหมดทุกคน เตจาสวินี เปรมคิดเลยว่าพวกแกสองคน จะสามารถเอาชนะฉันได้ ไม่มีทาง <laughs> ไม่มีทางฉันมันทิราชื่อของฉันก็คือมันทิราซิงราโท และฉันไม่เคยบอกแผนของฉันทั้งหมดต่อลูกน้องกระจอกกระจอกของฉันอยู่แล้ว ไงปรีติ เธอมันก็แค่เหยื่อของฉันเท่านั้นที่ฉันใช้แล้วก็โยนทิ้งซะ หยุดอยู่นั่นแหละเปรม ถึงแม้ว่าแก จะเป็นลูกชายในไส้ของฉันก็ตามแต่แกก็เลือกทารามซิงราโท และอีกอย่างลองดูสถานการณ์รอบๆตัวบ้างสิ
ไปจับตัวเอาไว้
เฮ้ย ผู้บัญชาการ เอาไว้ค่อยจับตัวฉันทีหลังก็ได้แต่ตอนนี้จะบอกอะไรให้ โอ้จริงสิพวกแกจะฟังด้วยก็ได้นะ โน่นเห็นไหมรูปปั้นทารามนะรูปปั้นทารามนี่แหละที่มันจะทำลายครอบครัวซิงราโทให้วินาศ ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ข่าวสดข่าวใหม่ ฉันเอาระเบิด วางไว้ในรูปปั้นทารามแล้ว
พี่วันที่รอ
เรียกทำไม อย่า
ไม่ว่าต้องทำอะไร ผมจะไม่มีวันปล่อยพี่เอาไว้เด็ดขาด
เฮ้ทาราม นี่คือรีโมทคอนโทรล เอาไว้กดระเบิดไง <laughs> ถ้าพวกแกก้าวเท้าออกมาข้างหน้าแค่ก้าวเดียวฉันจะกดรีโมททันทีแล้วก็บูม <laughs>
เดี๋ยวก่อน
คุณพ่อคะคือ
เดี๋ยวก่อนพี่วันที่รอ พี่แก้แค้นผมไม่ใช่เหรอ แล้วก็เชิญแก้แค้นผมได้ตามสบาย แต่อย่าทำร้ายคนในครอบครัวผมเลย
ไม่ทารามแกไม่ใช่แค่ศัตรูของฉันเท่านั้น แต่ฉันต้องการทำลายแกให้ย่อยยับ ถ้าวันนี้ครอบครัวซิงราโทตายทั้งหมดแกเองก็จะหายไปด้วย อีกแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองแกและครอบครัวหน้าขยะแขยงของแกก็จะหายไปจากราชปิปลา <laughs> ไหนบอกมาสิทารามบอกมาแกรอดตายมาได้แล้วไงอะฮะ เพราะว่าแกก็ต้องตายอยู่ดีนั่นแหละใช่ไหม เอาล่ะฉันจะสงเคราะห์ให้แล้วเจอกันใหม่
หยุดนะ
โอ้ไม่ดีกว่าไม่อย่าเจอกันเลยบูมพระแม่อุมาจงเจริญ
หยุดนะนี่เปรมอาจุนเร็วเข้า
ขังไว้เลย <laughs>
นี่ รีบหาให้เจอเร็วเข้าไม่งั้นทุกคนในบ้านจะอยู่ในอันตราย เรมเจอแล้ว เดี๋ยวนะให้ฉันดึงออกมาก่อน
ค่อยๆนะ
เปรมระวังนะลูก
ได้ครับพ่อ
โอ้โหระวัง โอ้พระเป็นเจ้า นี่มันระเบิดลูกใหญ่ ถ้ามันระเบิดขึ้นมาบ้านทั้งหลังพังแน่ ฉันจะไม่ยอมให้ทุกคนเป็นอะไรไปโดยเด็ดขาด
เอาไงดีครับพ่อ
พี่มันทิลาล็อกประตูหน้าแล้วไปดูซิว่ามีทางออกอื่นอีกไหม
คุณพ่อคะที่ระเบิดมีสายไฟเยอะมากทำยังไงดีคะ
ใจเย็นๆนะเดี๋ยวจะสวินีค่อยๆคิด
พี่ธาราหน้าต่างก็ถูกล็อกเอาไว้ แล้วเราก็ไม่มีเวลาพอที่จะพังหน้าต่างออกไปด้วย
ผู้บัญชาการโทรหาหน่วยกู้ระเบิดที
แต่ว่าพ่อครับถ้าโทรเรียกมาเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องครึ่งชั่วโมงนะครับ
เขามาไม่ทันก็ไม่เป็นไรค่ะแต่เราคุยกับเขาได้นี่จริงไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วเอาไงต่อล่ะฮะ
ช่วยหนูหน่อยนะคะโทรหาหน่วยกู้ระเบิดและส่งสายมาให้หนูทีค่ะหนูจะคุยเองค่ะ
ได้ เป็นความคิดที่ดีเลยเอาไป
เอามาค่ะเอามาเลย มาค่ะฮัลโหลคือฉันอยู่กับระเบิดค่ะ
ว่ามาเลยครับ
ที่ระเบิดมีสายสีแดงสีดำสีฟ้าสีเหลืองแล้วก็มีสายสีขาวต่อจากแผงวงจรเข้ากับระเบิดค่ะแล้วก็มีปุ่มสีแดงอยู่ตรงกลางปุ่มสีน้ำเงินนะคะ
โอ้พระเป็นเจ้าช่วยคุ้มครองพวกเราด้วย
พี่มันทิราพันสายไฟไว้ด้วยกันเพื่อไม่ให้เราแก้นะ
ก่อนอื่นผมต้องเห็นระเบิดก่อนนะครับ
ฟังนะคะตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วเราเอาไปให้คุณดูไม่ได้หรอกค่ะ
บอกมาเลยครับว่าต้องตัดสายไหนอะ
ที่โปรดเถอะค่ะเร็วเข้า
เร็วเข้าเร็วรีบขึ้นรถเร็วเข้า วันนี้เธอทำได้ยอดมากมันทิรา <laughs> ไปรีบออกรถเร็วเข้า
ไม่นะ สงสัยมันที่รากดรีโมทแล้วเวลาเดินถอยหลังแล้วครับ
โอ้พระแม่ป้ามันทิรากดระเบิดแล้วทำยังไงดี
เราเหลือเวลาแค่2 นาที อีก2 นาทีระเบิดจะทำงาน
คุณครับบอกมาเลยว่าต้องตัดสายไหนอะเหลือเวลาอีกแค่2 นาทีเท่านั้นน่ะ
ผมยังบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่เห็นระเบิดเลย
เราไม่มีเวลาแล้วจะเอาไปให้ดูได้ยังไงเล่า
น่าจะสีเขียวหรือสีแดงครับ
บอกมาแค่อันเดียวก็พอจะให้ตัดสีเขียวหรือว่าสีแดงกันแน่
ฮัลโหล สัญญาณโทรศัพท์หลุดไปแล้ว ทำไงดี
โอ้ยพระเป็นเจ้า
เตจาสวินี ตัดสีเขียวเถอะ
ได้สีเขียว
ไม่นะเตจาสวินีอาว่าตัดสีแดงดีกว่านะ
เตจาสวินี
ค่ะฮะ
ตัดสีดำเลยสีดำ
สีดำเหรอ
อย่าทำให้เธอสับสนสินี่เตจาสวินีค่อยๆคิดนะ
ค่ะคุณอา
แต่จะสวัสดีเร็วเข้าสิลูกเหลือเวลาอีกแค่10 วินาทีเท่านั้น
พระเป็นเจ้า
พระเป็นเจ้า
โอ้พระแม่ช่วยบอกลูกทีว่าต้องตัดสีอะไร ระเบิดหยุดทำงานแล้วพวกเรารอดแล้ว เรารอดแล้ว
แปลกจังทำไมไม่มีสีระเบิดโถ่เอ้ยบ้าจริงหรือว่าพวกมันกู้ระเบิดได้ ไม่มีทาง เป็นไปไม่ได้ มันที่รา เธอจะพลาดไม่ได้นะถ้าเธอพลาดแล้วก็บรรลัยแน่ๆเลยอ่ะไอ้บ้าจริง นี่ แล้ว รถตำรวจอยู่ไหนอะไปรีบพาฉันไปหาใบรับเร็วเข้าเร็ว
นี่ลูกบอกมาสิว่าทำไมลูกถึงเลือกตัดสีแดง
คุณพ่อคะ คือว่าตอนนั้นหนู ไม่ได้ลืมตาเลยไม่รู้ว่าเป็นสีไหน หนูแค่ ตัดไปตามสัญชาตญาณนะคะหนูทำแค่นั้นจริงๆ
<laughs> เยี่ยมมากเลย
เปรม ปัญหาของพวกเราจบลงแล้ว แต่ว่า นายยิงไปโดนปรีติและ ฉันคิดว่า เธอถูกลงโทษมากพอแล้ว
พี่คะ อย่าพูดเลยค่ะ ยิ่งฟังฉันก็ยิ่งอาย ฉัน จะไม่แจ้งจับพี่เปรมหรอกค่ะฉันไม่ทำหรอก หนู ต้องการ ขอโทษทุกคน จากใจของหนู หนูรู้ค่ะว่าหนูก่อเรื่องไว้มากไม่ควรที่จะได้รับการให้อภัย หนูไม่รู้จริงๆว่าอะไรครอบงำหนูถึงได้คิดแต่เรื่องแก้แค้นแล้วก็ทำให้เรื่องใหญ่โต หนูไม่มีหน้าที่จะอยู่ในบ้านหลังนี้แล้ว เพราะฉะนั้น หนูจะออกไปจากบ้านหลังนี้ค่ะ หนูไม่คู่ควรกับครอบครัวนี้ ไม่สมควรได้รับความรักจากอาจุน
เดี๋ยวก่อนปริติ ปริติ พวกเราเป็นมนุษย์ไม่ใช่พระเป็นเจ้า เรามักทำผิดพลาดเสมอนั่นแหละรวมถึงการทำบาป น้ำตาของหนูบอกแล้วว่าหนูรู้สึกผิดแค่ไหน มันแสดงว่าหนูสำนึกผิดแล้ว และหนูก็กลับตัวกลับใจได้แล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นพวกเราก็ยอมรับหนู ในฐานะสะใภ้นะ พวกเราเองก็เคยทำผิดพลาดในฐานะมนุษย์เหมือนกัน ปรีติทำความผิดไว้ก็จริง แต่พ่อว่ายกโทษให้เธอก็แล้วกันนะ ว่าไงดี อันนั้น สุนัยนา
ขอบคุณพระแม่ พระองค์ช่วยครอบครัวของลูกไว้อีกแล้ว ตอนนี้ลูกมีความสุขมากเหลือเกิน